สวัสดีครับผม นะครับพบกับช่อง น้าติง ตลิ่งลั่นอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามากันที่ อ่างทองนะครับ เป็นแพตกปลา เป็นแพพักผ่อนนะครับ อยู่ที่อำเภอปากโมกนะครับป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับ มีแพ อยู่สองหลัง จะมีแพนี้กับข้างๆกันนะครับ ที่เป็นแพของพี่ชิน แล้วก็จะมีแพของเจ้าอื่นอีกประมาณสัก10หลังได้นะครับ บรรยากาศโดยรวมถือว่าโอเคนะครับ แม่น้ำไม่ค่อยกว้างนักนะครับกำลังน่าตกนะครับ แล้วก็มีปลานะครับ สำหรับวันนี้ เดี๋ยวเรา ไปดูว่าบรรยากาศในแพเป็นยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ ลงเบ็ดกัน ตอนนี้ผมประกอบคันเบ็ดเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ลงเบ็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาพาไปดูบรรยากาศโดยรวม นี่นะฮะ สวัสดีหนูตาย สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยครับ
อุ๊ยเดี๋ยวนะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะฮะเดี๋ยววันนี้หนูจะมาทำอะไร วันนี้หนูจะตก กุ้งใช่ไหม
วันนี้จะมาตกกุ้งค่ะ
สุดยอดนะครับ ฝากด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวหนูต่ายจะมีช่องด้วยนะครับ เป็นช่อง channel หนูต่ายนะครับลายแมวนะครับ เดี๋ยวจะมีการทำช่องของหนูต่ายเพิ่มนะครับ เอาไว้ battle กับน้าติงนะครับ แล้วก็เวลาออกทริปไปด้วยกันนะครับผม บรรยากาศโดยรวมเป็นไงครับ หนูต่ายวันนี้ดีไหมบรรยากาศ
บรรยากาศดีนะคะ เย็นมากเลยที่นี่
ที่นี่เย็นนะครับ ก็สิ่งที่ต้องเตรียมมาคือ
นะคะ
ควรจะเตรียมมาคือ
เสื้อกันหนาว
เสื้อกันหนาว <laughs> หนาวนะครับ
หนาวค่ะ
ลมเย็นนะฮะลมเย็นนะครับ นี่นะครับ นี่ลงเบ็ดเอาไว้แล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ ประกอบเบ็ดไว้แล้ว แต่ยังไม่ได้ลงนะฮะ แพข้างๆก็มีนะครับ บรรยากาศโดยรวมโอเคนะครับนี่อันนี้คือที่นอนที่เขาเตรียมไว้ให้นอนเล่นนะครับ ด้านนอกนะครับ โต๊ะกินข้าวนะครับ โอเคเลยนะครับเราจะไปดูข้างในว่ามีอะไรกันบ้าง นะครับ นี่นะครับ นี่คือทางเข้านะครับ ที่ลงมาจาก ฝั่งบนบกนะครับ เดินลงมาทางนี้ เดินเข้ามานะครับ มีตู้เย็นนะครับ มีถังแช่น้ำแข็ง กาน้ำร้อน มีทีวีด้านนอกด้วยนะฮะ แล้วก็มีห้องเป็นห้องกระจกนะครับผม มีโต๊ะสำหรับรับรองแขกนะครับ นั่งน่าจะอยู่ได้ประมาณสัก10 กว่าคนนะฮะ มีเสื้อชูชีพ มีสวิงกระชังให้นะครับ นี่มีกระชังให้ กระชังใส่กุ้ง อ่างล้างหน้า โอ้โห เต็มเต็ม กระชังนะครับสวิงนะครับ ห้องน้ำ เป็นชักโครกเลยนะครับ โอเคเลยนะฮะ มีฝักบัว มีไฟให้นะครับ ห้องน้ำเป็นพื้นกระเบื้องนะครับ แข็งแรงอยู่นะฮะ ด้านนอกนะฮะ ก็ มี ซิงค์ล้างจานนะครับ ซิงค์ล้างจาน มีเตาแก๊สให้ด้วยนะฮะ มีเตาเป็นเตาแก๊สเลยนะฮะ หม้อไหนะครับ ที่สำหรับเตรียมประกอบอาหารถังขยะมีเรียบร้อยนะครับ ชั้นวางแก้ว ที่สำคัญนี่มี safety cut นะครับ โอเคเลยนะครับ มีตู้เย็นให้นะ วนมาอีกรอบแล้วนะฮะ นะ เรามีตู้เย็นให้นะครับ โอเค มาดูกันที่ห้องนอนหน่อย บางคนอยากเห็นห้องนอน เปิดเข้าไป โอเค มีแอร์นะครับ มีทีวีให้อีกนะครับสำหรับห้องนี้นะครับ แพนี้จะมีทีวีให้อีกนะครับ ที่นอน ค่อนข้างนอนได้สะดวกอยู่นะฮะ มีไฟสว่างไสวดีนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็จะ มาเริ่มผสมเหยื่อกันเลยนะครับ ตอนนี้เตรียมเหยื่อแล้ว โอเคครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มผสมเหยื่อนะฮะ วันนี้ที่เตรียมมาก็ กะว่าตกหลายอย่างเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าหลักๆแล้ว ก็ตกหน้าดิน ลำหนมปังนะฮะ ลำหนมปัง แล้วก็เดี๋ยวมีตกกุ้งด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะให้หนูต่ายเขาตกกุ้งนะครับ นี่เป็นเหยื่อสปิวที่เราเหลือมาผสมแล้วนะฮะ ยี่ห้อไหนก็ ลองเลือกใช้กันดูนะครับ ก็มีไข่เขียว ของคู่ นักตกปลาแม่น้ำ ไข่เขียว ก็ต้องมีนะครับ สูตรนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ใครแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ แล้วก็จริงๆมันแล้วแต่วันด้วยซ้ำไปนะครับ การผสมเหยื่อนะ แล้วแต่คนเลยนะครับ ส่วนผมนี่ก็ พูดตรงๆคือ ผสมตามความรู้สึกเลย ต่อไปก็ ไปที่ลำ อันนี้มันของที่เหลือมานะครับ เหลืออยู่ประมาณโล แล้วก็มีถุงหนึ่งเดี๋ยวใส่ไปให้หมดเลย นะ ส่วนใครนะครับ ที่อยากให้ช่องเรารีวิวก็ติดต่อมาได้นะครับ ตามเบอร์ที่หน้าปกนะครับ ทั้งในเพจ แล้วก็ทั้งในช่อง YouTube มีเบอร์ให้เรียบร้อยนะครับ อยากให้รีวิวอะไรบอกได้นะครับ ขอบคุณล่วงหน้า ต่อไปก็ต้องเป็นคิวของ พวกไฮเกรดนะครับ ผมมีหลายตัวนะ ผมไม่ได้โฆษณานะ ผมก็เลยบังไว้แล้วกันนะ แต่ว่าเอาเป็นว่าผมใส่ ลงไปนะผมมีหลายตัวเลย นะ เดี๋ยวเติมน้ำอีกนิดก็สวยเลย เสร็จแล้วครับ โอ้ปลากินครับผู้ชม เดี๋ยวไม่ทันได้ตั้งเลย มาแล้วครับหนึ่งตัว เกียว
ว้าว
อุ้ย มาแล้วหนึ่งตัวครับ ตัวแรก เก็บไว้ก่อนนะครับ อ่ะกุ้งตัวแรกมาแล้วครับ
อุ้ยเอาชัดๆ
ครับผม นี่อ่ะ หนูต่ายทำได้
ตัวใหญ่มาก
ครับกุ้งตัวแรกมาแล้วนะครับผมกินคัน ปากกาครับผมนะ แล้วก็ยังมีอีกคันหนึ่งหนูต่ายเขาดู2คันนะฮะ อีกคันหนึ่งนี่เฝ้าตั้งอกตั้งใจมากนะครับ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราจะ ทำการลงต่อเลยนะครับอ่ะ สุดยอดกุ้งตัวแรกในชีวิตไหมครับ
ใช่แล้ว
เย้ ขณะนี้นะครับก็ลงเบ็ดครบหมดแล้วนะฮะ แต่ว่า ก็ยังเงียบอยู่เลยนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่เหยื่อหรือเป็นที่ อากาศเย็นนะครับ ก็ หลังจากที่ได้กุ้งกับปลาหนึ่งตัวแล้วก็ยังเงียบสนิทเลยนะฮะไม่มีอาการตอดหรืออะไรเลย บรรยากาศก็ช่างเงียบดีเหลือเกินนะครับเพราะว่าผมมาในวันจันทร์นะครับเป็นวันธรรมดานะฮะ แต่รู้สึกว่าเหมือนฝั่งตรงข้ามจะมีแพด้วยนะครับแล้วก็เหมือนจะมีคนอยู่บ้างนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมกะว่านะครับ ผมลงชุดนั้นไปประมาณสักได้ชั่วโมงเกือบชั่วโมงแล้วล่ะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเหยื่อดูอีกทีนะครับแล้วก็ จะทานข้าวเย็นนะครับซึ่ง ตอนนี้ก็ได้ เตรียมข้าวเย็นนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เบ็ดที่ลงนะครับ คันแรกนะฮะที่อยู่ทางนู้นก็จะเป็นกุ้งนะฮะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็น หน้าดินนะฮะตะกร้อ3คัน ตะกร้อ1 2 3 4คันนะครับ แล้วก็ทางฝั่งนี้ผมเล่นปลาม้าล้วนเลยนะครับ3คันแรกนี้นะฮะ ก็ เกี่ยวกุ้งนะฮะ เกี่ยวกุ้ง 3 คันเลยนะครับ แล้วก็ มุมนี้ เป็นของ หนูต่ายนะครับนะฮะ เป็นของน้องต่ายลายแมวนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลัง นี่ครับขมักเขม้นเกี่ยวกับอาหารมื้อเย็น แทนแทนแทน นะฮะ หลังจากที่ปั๊มอยู่สักพักใหญ่ๆก็ไฟก็ติดเตาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ก็อันนี้เป็นอภินันทนาการจากเจ้าของแพนะครับ เขาทำทานนะครับ แล้วเขาทำกินเองนะฮะ แล้วก็เอามาเผื่อให้กับคนที่มาเช่าอย่างเรานะฮะ ซึ่งวันนี้ก็มีแค่หนึ่งท่าน <laughs> ที่มานะครับ เดี๋ยวก็ ผมคิดว่าจะเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะครับ สักชุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นตะกร้อหน้าดินนะ แล้วก็ เดี๋ยวจะทานข้าวนะครับผม บรรยากาศยามเช้าครับ แล้วก็เมื่อคืนนี้ที่ไม่ได้ถ่ายก็คือว่าเงียบไปเลยนะครับ มี ดึงกี้กากอยู่ครั้งสองครั้งนะฮะ แล้วก็ เงียบยาวไปเลยนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ แต่เท่าที่ผมรู้นะฮะ แน่ๆเลยนะ ณ ตอนนี้นะฮะ ขณะนี้ เวลา 6:35 น. 36 นาที อุณหภูมิยามเช้า 19 องศานะฮะ ซึ่งบอกได้เลยว่า หนาวมาก หนาวสุดๆ เดี๋ยวผมลงเบ็ดไว้เมื่อคืนนี้2คันนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาต โอ้ย หนาวมาก เมื่อคืนลงเบ็ดไว้2คัน นะ ก็ ตีกุ้งไว้นะครับ เป็นตกปลาม้า ตีกุ้งไว้ พอดีกุ้งมันยังไม่ตาย ก็2คันทิ้งไว้นะ น่าจะฝันนะ เพราะมันดังแก๊ะ แล้วก็ เข้าไปนอน ตี 1:40 นอนแล้วไม่ไหว หนาว เหนื่อยด้วย ส่วน คันตะกร้อเงียบนะฮะ ตกกุ้งก็น่าจะไม่มีอาการเหมือนกันนะครับ แต่บรรยากาศยามเช้าผมบอกว่าโอเคเยี่ยมเลยนะฮะ อากาศดีนะฮะ แต่ ใครจะมานะฮะช่วงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วย ต้องเตรียมเสื้อกันหนาวมาหน่อยนะ ไม่ไหวครับหนาวจริงๆ 19 องศา อยู่กรุงเทพเราเคยเจอแต่แบบ 30 อย่างเงี้ย มาเจออากาศนี้อาจจะไม่สบายได้นะครับ แฟนผมก็ยังไม่ตื่นนะ ก็ให้เขาพักผ่อนเมื่อวาน เต็มที่ไปหน่อย <laughs> หนัก เดี๋ยวเราลุยต่อนะฮะ เพราะเดี๋ยวเราก็ออกมาตอนเที่ยงนะ เดี๋ยวผมกะว่าเดี๋ยวลงเบ็ดทิ้งไว้เลยนะครับ ก็ เหมือนเดิมตีเหมือนเดิมนะครับ ก็ มาดูกันว่า เราจะได้อะไรเพิ่มเติมไหมนะครับ สู้ โอเคครับ ตอนนี้ ก็ ลงเบ็ดครบคันแล้วนะครับ ในยามเช้านะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าช่วงเช้าถึงสายนะครับ จะมีตัวเพิ่มไหมครับนะฮะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ก็เงียบเลยนะครับ ผมทิ้งเบ็ดไว้2คัน เงียบกริบนะฮะ แล้วก็ช่วงกลางคืนนะ ตั้งแต่บ่ายเงียบมากนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่เหยื่อหรือว่าเป็นที่อากาศนะฮะ อากาศเย็นมากนะครับ แต่ยามเช้านี่เห็นปลาขึ้นเยอะดีนะฮะ เดี๋ยวก็ลองมาลุ้นดูนะเนี่ยลงเบ็ดครบทุกคันละ นะครับ ตกกุ้ง2 หน้าดิน4นะ แล้วก็ เป็นปลาม้า3นะครับ ลงกุ้ง3นะครับ เราต้องมาลุ้นดู ว่า จะได้เพิ่มไหมนะครับ ตอนนี้ผลประกอบการมีแค่ เทโพตัวหนึ่งนะครับ ตัวน้อย กุ้งตัวหนึ่งนะครับ มันน่าจะได้มากกว่านั้นนะ <laughs> เรามานอนค้างนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับทริปนี้นะฮะ ยังไงก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับช่องน้าติง ตลิ่งลั่นนะครับ นี่นะครับ มาเพิ่มนะครับ ตะโกกนะครับ 1 ตัวตอนเช้านะครับ ไซส์กำลังดีนะครับ 3-4 ขีดนะครับผม พอดีว่ากดไม่ทันนะครับ กดถ่ายไม่ทัน ว้า เอาละครับ ตามเช้า ลุยกันต่อ มาแล้วครับ กุ้งตัวที่2 สู้ต่อไปครับผม
กุ้ง
หาต่อไปครับ
กุ้งตัวที่สองนี่คือ กี่ชั่วโมง
โอ้โหนานมาก อากาศมันเย็นนะผมคิดว่ามันน่าจะเดี๋ยวคงมีเรื่อยๆนะฮะ แต่อากาศมันเย็นนะ อ่ะเดี๋ยวเราเอากุ้งเก็บใส่กระชังก่อนดีกว่านะครับ สู้กันต่อไปสู้กันต่อไป ครับ ตอนนี้ก็จริงๆแล้วมันก็ถึงกำหนดที่ต้องเช็ค เอาออกแล้วนะครับ แต่ว่าทางแพเขา ใจดีฮะ เขาบอกว่าพี่อยู่ต่อก็ได้ นะ ผมพอดีวันนี้เขาไม่มีลูกค้าต่อนะฮะ ก็เลยอนุญาตว่าเดี๋ยวผมก็อยู่ต่อประมาณเย็นๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะว่าจากนี้จนถึงเย็นเราจะได้ตัวเพิ่มอีกไหมครับนะครับ นะ เดี๋ยวลุ้นกันไปด้วยนะครับ รอบบ่ายครับผม กินแช่เลยนะฮะ กิน2 คันเลยนะครับเมื่อกี้เข้าไปแอบหลับมาหน่อยนึงนะครับ กินทั้ง2 คันเลยอีกคันนึงปลดเก็บละ นี่อีกคันนึงครับ ผลงานรอบบ่ายสอง แดดแรงฮะไม่ไหวเพลียแดดแต่อากาศเย็น เข้าไปแอบหลับหน่อยเดี๋ยวไปเข้ากระชังก่อนนะครับมาลุ้นกันต่อวันนี้ออก6 โมงเย็น สู้ๆโอเคครับผมนะฮะ จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็หมายแพพี่ชินอ่างทองนะครับผม ถือว่า โอเคนะครับบรรยากาศร่มรื่นดีนะครับเหมาะสำหรับพาครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับแต่วันนี้นะฮะช่วงอากาศนี้มันเย็นนะฮะปลากินน้อยตัวก็เลยไม่ได้แพนกล้องไว้ยาวๆนะเพราะว่า คือมันหนาวนะแต่ว่าแดดมันแรงนะก็เลยไม่ได้ถ่ายยาวๆนะก็มีถ่ายช่วงที่ได้ปลาบ้างนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายตอนที่ปลากินเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าได้ปลานะได้ตัวนะได้กุ้งได้ปลานะครับ สำหรับบรรยากาศเนี่ย ผมให้5 ดาวเลยนะ ใช้ได้เลยนะครับนะแล้วก็มี2หลังนะสำหรับแพพี่ชินอ่างทองนะครับลอง search ในอินเทอร์เน็ตดูได้นะครับแล้วก็เขาก็มี Facebook นะครับเป็นเพจนะฮะจบด้วยตรงนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับบรรยากาศริมแม่น้ำนะฮะ โอเคก็เดี๋ยว เดินทางกลับกทม.ต่อนะครับแล้วก็วันนี้แฟนผมก็ได้ปลาด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวก็ฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะทำช่องให้แฟนด้วยนะครับก็ขอฝากติดตามนะครับนะ ช่องน้าติง ตลิ่งลั่นด้วยนะครับ น้าติงหน้าอย่างนี้เลยนะครับน้าติง ตลิ่งลั่นนะครับช่องเล็กๆนะครับแต่ว่า อบอุ่นนะครับผมนะ ก็ขอจบคลิปวันนี้เพียงเท่านี้นะฮะกับบรรยากาศ สบายๆนะครับผม โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ